เอาไปกระเป๋ามือสองเข้ากล้อง กดไปแล้ว
สวัสดีค่ะ ร้านเปกระเป๋ามือสองนะคะ ของเราส่งร้อยเดียวค่ะ ปลีกขายส่งร้อยเดียวนะคะ อันนี้
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำสี่สิบใบขึ้นไปนะคะ ของเราเกรด เอ ค่ะ ไม่มีตำหนิ
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดสามารถ วิดีโอคอล เลือกด้วยตัวเองได้ทีละใบเลยนะคะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็
อ๋อ
เลือกได้ทีละใบเลยค่ะ
เนี่ยกระเป๋านี่ก็เนี่ยแต่สวยๆก็หยิบให้ลูกค้าให้ดูโชว์รูปแบบให้ครบเลย
อ่า
ส่งสี่สิบใบขึ้นไปเปก็บอกลูกค้าด้วย
รูปแบบของเราจะเป็นใบใหญ่นะคะ เน้นใบใหญ่
คุณภาพ
ไม่มีตำหนิ ไม่ขาด ไม่เปื่อยนะคะ ไม่เย็บ
เปื่อยๆเย็บๆมีไหม ไม่มีนะ
ไม่มีนะคะ ไม่เย็บค่ะ
เออ
ของเรา ร้อยเดียวค่ะ ส่งขั้นต่ำสี่สิบใบขึ้นไปค่ะ
เน้นใบใหญ่คุณภาพทุกใบเลยนะของเราจะไม่ขาด
อ่าอย่างเงี้ยสวยเนี่ยกระเป๋าสวย อย่างเงี้ยสวยส่งร้อยเดียวเหมือนกันเหรอ
ร้อยเดียวค่ะ ร้อยเดียวทุกใบเลยค่ะ
อ๋อ
เลือกได้
เลือกได้
อยู่ใกล้ๆก็มาเลือก
ส่งขั้นต่ำสี่สิบใบนะคะ
อืม
อยู่ใกล้ๆสามารถ
มาเลือกเองได้ถึงที่
มาเลือกเองได้ถึงที่เลยนะคะ
อ่าส่วนต่างจังหวัด
มีมีรูปแบบไหนบ้างโชว์มีรูปแบบไหนบ้างร้อยเนี่ย
อันนี้นะคะเป็นกระเป๋าหนังของเราใบใหญ่ๆกันเลยค่ะ ร้อยเดียวทุกใบนะคะ
ของเป้มีขาดเย็บตัวนี้ไหม มีป่ะ
ไม่ขาดไม่เย็บเลยนะคะ อันนี้เป็น
อ๋อไม่ขาดไม่เย็บไม่เปื่อย
งานคัด เกรด เอ ค่ะ
ส่งร้อยเดียวถ้าถ้าถ้าที่เขมรจะส่งอยู่เท่าไหร่พี่น้ำ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ถ้าเขมร <laughs> ไปเขมรจะโดน
ไปถามที่หน้าร้านเขมรนะโดนจริงๆใบละร้อยยี่สิบไปถามมาแล้ว
อ่า
อ่า
โหเนี่ยสวย
อ่า สีสันแบบสีสันสดใสก็มี
ถ้าเห็นด้วยพี่ชัดพี่น้ำอยู่ในกล้องนี่ไม่ต้องตกใจนะผมไม่เกี่ยวนะ ผมคือผมไม่เกี่ยวเพราะว่าอันนี้เป็นของของหลาน คือมันเป็นงานคัดใช่ป่ะเบ
ใช่ค่ะ งานคัดของเราไม่มีตำหนินะคะ
อ๋อ เป็นงานคัดแต่ว่าห้าหกสิบก็จะเป็นงานเหมาจะเป็นงานเหมางานนับ
ร้อยเดียว
อ่า
อะไรเงี้ยจะเป็นอย่างนั้น
ของเราไม่มี
ของเราไม่มี
ของเราไม่มีค่ะ ของเรา
อ๋อของเปก็คือเป็นใบใหญ่ใช่ไหม
งานคัดทุกใบ ใบใหญ่เน้นใบใหญ่นะคะ คุณภาพดีไม่มีตำหนิไม่เปื่อยไม่ขาดไม่เย็บนะคะ
โหเนี่ยสวยเนี่ยเปเนี่ยโชว์ให้ลูกค้าดูถ้าใบของเราก็ประมาณอย่างนี้ โชว์ให้เห็นเห็นเลย
นี่นะคะ
นี่ก็ร้อยเดียว
ร้อยเดียวค่ะ ร้อยเดียว
เออ หยิบมา มีอะไรโชว์รูปแบบให้ลูกค้าดูให้หมดเลย ว่าเราขายส่งแบบไหนแล้วไม่ไม่ขาดไม่เย็บต่างจังหวัดยังไง
ต่างจังหวัดสามารถโทรวิดีโอคอลเลือกด้วยตัวเองนะคะ ทีละใบเลยค่ะ
ทีละใบ ส่งกี่ใบขึ้น
ส่งสี่สิบใบขึ้นไปนะคะ
อ๋อ ถ้าเอาร้อยใบบางทีจะมีแถมให้ป่ะ
ใช่ค่ะ จะมีแถมมี
เออมีแถมแต่ไม่ขาดไม่เย็บนะกระเป๋าคือกระเป๋าพวกเนี้ยถ้าขาดเย็บมันใช้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ลดแลกแจกแถมกันเลยนะคะ ใช่ค่ะถ้า
ถ้าเกิดว่าขาดเย็บมันจะตกไปเป็น ตกไปเป็นอะไรอะเป็นอะไรวะพี่นะ เป็นเกรดต่ำเออ
มันก็จะ แล้วมันจะขายได้ราคา
มันจะขายถูกอ่า นี่เป้นี่ไงเป้ใหญ่หยิบดูอ๋อมีเป้นี้ด้วยเป้เนี่ย อ๋อมีเป้สไตล์นี้ด้วย นะ
อ่าอันนี้นะคะ ยี่ห้อปลาด้านะคะ
ปลาด้าเลยเหรอ
ใบใหญ่นะคะสามารถเอาไปขายได้
บางครั้งมันก็หลุดมาบางครั้งมันก็หลุดมาเป็นบางใบ
ร้อยกว่าบาท
เออไม่ใช่มันจริงๆปลาด้ามันแพงไหมอ่ะเป้
แพงค่ะ
คือตัวเนี้ยมันแพงแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ
เป็นหนัง
พอปลาด้าเนี่ยมันมันมันอาจจะหลุดมาเป็นบางใบไม่ใช่ของเรามีไม่ใช่
ไม่
ลูกค้ามาหามาแห่มาร้านเปไม่รู้นะ
<laughs> ปลาด้าโอ้โห
เฮ้ยปลาด้าปลาด้า ดีเซลมีถ้าอย่างเงี้ยได้นี่นี่นี่เปดีเซล
ของเรามี
อ๋อมีเซลมีหลุดมาดีเซลมีหลุดมาถ้าใครชอบกระเป๋าหนังสไตล์ดีเซล เฮ้ยสวยๆนะเปลองหยิบดูขึ้นมาเรื่อย
<laughs> ของเรางานเราไม่มีตำหนินะคะ ไม่ขาดไม่เปื่อยนะคะ
อ่าขาดถ้าขาดเปื่อยต้องไปซื้อที่ไหน
ร้อยเดียว
ซื้อที่อื่น
<laughs> ร้านเราไม่มีนะคะ
เออ
ร้านเราคุณภาพดีเยี่ยมนะคะ
ไม่เชื่อมาดูเอง
โอ้
ไม่เชื่อต้องมาลูกค้าต้องมาดูเอง
สวยค่ะ
เดี๋ยวถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็จะวิดีโอคอลใช่ไหมอันนี้ก็สวยเนี่ยเป นี่สวยดึงๆหน่อย
สวย
นี่
อ่า นี่นะคะ ร้อยเดียวนะคะ ส่งร้อยเดียวขั้นต่ำสี่สิบใบขึ้นไปนะคะ สนใจโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ นะคะ อีกรอบนะคะ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ นะคะ โทรสอบถามมาได้เลยนะคะ ส่งขั้นต่ำสี่สิบใบขึ้นไปนะคะ ร้อยเดียวค่ะ ร้อยเดียวทุกใบเลยค่ะ สามารถเอาไปขายได้ร้อยกว่าบาท ของเราจะเป็นใบใหญ่ๆนะคะ ส่วนส่วนมากจะเป็นใบใหญ่ ใบเล็กๆเราก็มีนะคะ แต่ว่า อันนี้เราจะเลือกใบใหญ่ๆ ไม่มีตำหนิ ไม่ขาด ไม่เปื่อย ไม่เย็บ อ่า อันนี้นะคะ
ใบใหญ่มันสามารถไปทำราคาได้ไง นะ ไม่ขาดไม่เปื่อยนะเห็นไหม พี่เปหยิบมาหยิบมาโชว์เรื่อยๆ
อ่า อันนี้นะคะ เราไปขายได้ร้อยกว่าบาท ส่งร้อยเดียวทุกใบ บางใบเราก็ อ่า ราคาก็จะตีได้สูง เป็นหนัง มันเป็นหนัง
บางใบก็ยี่ห้อดี
บางใบก็จะเป็นยี่ห้อดีเลยนะคะ
ยี่ห้อนอก
เป็นยี่ห้อนอกหมดเลยนะคะอันนี้ อ่า นี่นะคะ เป็นหนัง ไม่มีตำหนินะคะ ไม่ขาด ไม่เย็บ ไม่เปื่อย ส่งขั้นต่ำสี่สิบใบขึ้นไป ใบละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ร้อยบาทเลยค่ะ หนึ่งร้อยค่ะ อ่า นี่นะคะ
สนใจวิ่งเข้ามาคัดได้ถึงที่นะคะ เบอร์โทรให้แล้วนะคะ โทรสอบถามได้ตลอดเลย
ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถวิดีโอคอลคัดได้ทีละใบเลยนะคะ
อ่าเรามีสิทธิ์เห็นไหมเราเปิดให้คัดได้นะวิดีโอค่ะวิดีโอคอลคัดได้ทีละใบเหมือนกัน รูปแบบของเราจะหลากหลายเน้นใบใหญ่นะคะ
อ่านี่นะคะ ของเราจะเน้นใบใหญ่นะคะหนึ่งร้อยทุกใบเลยนะคะหนึ่งร้อยบาท ของเราไม่ไม่มีตำหนินะคะ ไม่ขาดไม่เปื่อยแล้วก็ไม่เย็บ ของเราจะเป็นงานคัดเกรด เอ ค่ะ ไม่ไม่ได้ยกกระไม่ได้ยกกระสอบมานะคะ
ยินดีอธิบายกันในตัวข้างในเราจะไม่มีลาไม่มีลา
ฮะ
ข้างในสะอาด สะอาดเอี่ยมอ่องนะคะ งานข้างในนะ ไม่มีลา ไม่เป็นคราบดำๆนะ ข้างในต้องสะอาด เพราะว่าเราคัดมาทุกใบเลยนะ เราไม่มี เราไม่ได้ขายงานเหมางานยกกระสอบนะคะ ร้านเปกระเป๋ามือสองนะ
อ่า ของเราเป็นงานคัดเกรด เอ ค่ะ ไม่มีตำหนิ ไม่เปื่อยไม่ขาด เน้นใบใหญ่นะคะ ของเราเน้นใบใหญ่ ร้อยร้อย
อ่า
ร้อยเดียวทุกใบเลยค่ะ
หลากหลายรูปแบบนะ สามารถคัดได้นะคะ ต่างจังหวัดก็วิดีโอคอลเลือกกันได้เลย แล้วแต่คุณจะพอใจนะ
อ่า อันนี้นะคะ ร้อยเดียว โอ้ ได้กำไรเน้นๆเลยค่ะอันนี้ ใบใหญ่
ตัวนี้สวยอันนี้ของอะไร
ร้อยเดียวใส่ของได้เยอะ
ถ้าจะดูยี่ห้อก็ของดูตัวนี้ได้เลย โฟกัสเบบี้
ใบใหญ่
นะ
อ่า อันนี้ ใบใหญ่ร้อยเดียวนะคะ อันนี้ สามารถเอาไปขายได้
อืม
ร้อยกว่าบาท อ่า อันนี้ ส่งขั้นต่ำสี่สิบใบขึ้นไปนะคะ ร้อยเดียวทุกใบเลยค่ะของเรา ไม่มีตำหนินะคะ งานคัดเกรด เอ ค่ะ ไม่ขาดไม่เปื่อย อ่า
หมายถึงงานกัดเกรด เอ ในกลุ่มนี้ใช่ไหมในกลุ่มในกลุ่มกระเป๋ากลุ่มนี้ชุด
ใช่ ในกลุ่ม
ใช่
นี้ใช่ป่ะ
กระเป๋ากลุ่มนี้
ค่ะ
อ๋อเข้าไป
ใช่ค่ะ ของเราจะเป็น
คัดเกรด เอ ในกลุ่มกระเป๋ากลุ่มนี้จริงๆกระเป๋ามีหลายกลุ่มใช่ไหม
ในกลุ่มกระเป๋ากลุ่มนี้
อืม
ของเราจะเป็นกระเป๋าแฟชั่น
อ๋อ
ก็ดูไปเรื่อยๆนะ หลากหลายรูปแบบเลยจ้ะ
อ่า อันนี้ หนึ่งร้อยเหมือนกัน
กระเป๋ารูปนี้ก็จะมาบ่อย
สนใจอ่ะ
ในกลุ่มนี้ก็จะขายอยู่ร้อยเดียว
ร้อยเดียวทุกใบ
ซื้อปีกก็มาดูมาดูได้ครับถ้าอยู่ใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆก็สามารถ
แต่จริงๆแล้วขายส่ง
มาคัดมาเลือกเอง ได้ถึงที่เลยนะคะ
ซื้อใช้ก็มาดูได้ ก็อยู่ใกล้ๆอ่ะ อยากจะมาซื้อใช้งานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถวิดีโอคอล เลือกได้ด้วยตัวเองนะคะ ทีละใบกันเลยค่ะ
อ่าเนี่ยสวยเนี่ยมีป้ายอะไรชัดเจน
อ่า อันนี้
อันนี้สวยฮะ
ทรงขนมจีบ
ขนมจีบ
อ๋อมันจะมีป้ายมีอะไรด้วย
ขนมจีบ
ทรงขนมจีบ
สีมันจะแจ๊ดเลยสีแดงแล้วแต่ชอบอ่ะ
ไม่มีตำหนินะคะ ไม่ขาด ไม่เปื่อย ไม่เย็บ เดี๋ยวดูรูปแบบกันไปเรื่อยๆนะคะ อ่า อันนี้ก็หนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งร้อย ใบใหญ่ของเราเน้นใบใหญ่ ร้อยเดียว ส่งขั้นต่ำสี่สิบใบขึ้นไปนะคะ
พูดนะว่าถ้าไปเขมรน่ะจะร้อยยี่สิบ
อ่า ใบใหญ่
ถ้าไปเขมรนะไปโรงเกลือนะพี่น้ำเคยไปถามมาแล้วนะหน้าร้านอ่ะร้อยยี่สิบนะคะ
อ่าของ
เกรดนี้นะ
เกรดเนี้ยเหรอ
ของเราส่งแค่
ใช่เกรด
ถ้าเขมรส่งอยู่
ร้อยเดียว
นี้เลย
เท่าไหร่ละร้อยยี่สิบ
เกรดนี้ร้อยยี่สิบไปถามมาหลายร้านแล้วเกรดเดียวกันเลย
อ๋อเกรดไม่มีตำหนิก็คือเกรดคัดแยก่ใช่ป่ะ
ใช ใช่งานคัดเนี่ยแหละ
อันนี้ไม่ใช่ของผมนะไม่ใช่ของพี่ยัดขายรองเท้าไม่เกี่ยว
อันนี้ของหลานค่ะ
อืมอันนี้ของหลาน
ร้อยเดียวค่ะ ร้อยเดียวทุกใบเลยค่ะ ของเราส่งสี่สิบใบขึ้นไปนะคะ อ่า เน้นใบใหญ่ไม่มีตำหนิ ร้อยเดียวค่ะ ร้อยเดียว
อืมดูแล้ว
เป็นเป้ก็มี
อ่า เป็นเป้ก็มีนะคะของเรา
นี่ก็กระเป๋ามันจะมาเป็นรอบนะรอบหนึ่งก็สามสี่
อ่า อันนี้
แต่ อาทิตย์แล้วแต่บางครั้งคัดมา
ร้อยเดียวเหมือนกัน
พูดนะ
อ่า รอบนี้มีทั้งเป้ เป้ก็มีเยอะนะคะ มีหลากหลายรูปแบบกันเลยค่ะ
อ่า
อ่า อันนี้
แล้วกระเป๋านะแล้วแต่รอบคัดนะคะกระเป๋าบางทีมันมีแต่มันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้คัดมาเพราะว่าถ้าคัดมาแล้วต้องไปทำราคาได้นะแล้วแต่รอบที่คัดได้รอบนึงก็ประมาณสองร้อยใบสามร้อยใบสี่ร้อยใบแล้วแต่หน้างานถ้าสวยเราก็จะคัดมาเยอะนะคะ
อ่า ดูอันนี้นะ
นี่กระเป๋าเดินทาง
ใช่เดินทาง
โอ้อันนี้
ส่งขั้นต่ำสี่สิบใบขึ้นไปนะคะ ร้อยเดียวทุกใบเลยค่ะ อ่า เน้นใบใหญ่ของเราเน้นใบใหญ่ ไม่มีตำหนินะคะ
อืม
อืม
เนี่ยสวยเอาขึ้นมา
เน้นใบใหญ่ไม่มีตำหนินะคะ ของเราไม่ขาดไม่เปื่อยไม่เย็บนะคะส่งขั้นต่ำสี่สิบ
อ่างานหนัง งานหนังไม่ขาดไม่สวย
ใบขึ้นไป
หนัง
อ่า นี่งานหนังนะคะ ไม่ขาดไม่เปื่อยนะคะ อันนี้ ร้อยเดียวทุกใบเลยค่ะ
ตายยี่ห้ออยู่อ่ะมีตายยี่ห้อด้วยให้ดูมียี่ห้อติดอยู่ชัดเจน
อ่านว่าไงไม่รู้นะคะ
เป็นยี่ห้อนอกหมดอะแหละ
เป็นยี่ห้อ
เลือกเราขายที่รูปแบบของ
อ่า
กระเป๋า
มีหลากหลายรูปแบบนะคะ
โชว์กันไปเรื่อยๆนะ
อ่า เน้นใบใหญ่ไม่มีตำหนินะคะ ส่งขั้นต่ำสี่สิบใบขึ้นไป หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท อ่า อันนี้
บอกเบอร์โทรอีกรอบนะพี่เป
อ่า ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์หกสาม ศูนย์สามหนึ่ง เก้าหนึ่งเจ็ดสี่ นะคะ อ่า อีกรอบ ศูนย์หกสาม ศูนย์สามหนึ่ง เก้าหนึ่งเจ็ดสี่ นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ร้อยเดียวค่ะ กระเป๋ามือสองร้อยเดียว
บอกพี่เปจะพูดไม่ค่อยเก่ง จะขายกระเป๋าอย่างเดียว เปบอกเริ่ม
ถนัดขาย
เริ่มพูดเริ่มพูดพูดไม่ค่อยเก่งชูอย่างเดียว เอาเป็นว่าใครมาซื้อกระเป๋าพี่เปก็ส่งร้อยเดียวส่งสี่สิบใบขึ้นไปใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออยังไม่ยักหน้ายังยักไม่ค่อยเก่งเลย กระเป๋า พี่เปหนึ่งร้อยบาททุกใบ แล้วก็ส่งสี่สิบใบขึ้นไปใช่ป่ะ
เลือกได้
ใช่ค่ะ
เออแล้วหนีหน้ากล้องทำไม
เขินกล้องค่ะเขิน
หนึ่งร้อยบาท ส่งสี่สิบใบขึ้นไปแล้วก็ ต่างจังหวัดทำไง
วิดีโอคอลเลือกได้ด้วยตัวเองนะคะ ทีละใบกันเลยค่ะทางไลน์
ทางไลน์แล้วก็รูปแบบของกระเป๋านี่เราคัดที่ใบใบใหญ่ใช่ไหม
ใบใหญ่ค่ะ ใบใหญ่ไม่มีตำหนิ
ใบใหญ่แล้วเป็นสไตล์หนังไม่ใช่จะมีมีเป็นหนังแบบหนังไม่ใช่หนังแท้แบบหนังวัวหนังอะไรพวกนี้ไม่ใช่ป่ะเป็นหนังหนังของ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
หนังสวยที่เราเรียกว่าหนังพี
ใช่ค่ะ
ยู อะไรประมาณนี้
อ่า
แต่รูปแบบสวยมีเปื่อยไหมมีแบบเปื่อยถ้าใครแบบอยาก
ไม่เปื่อยไม่ขาดนะคะ
ใครอยากได้ไปเปื่อยมีไหม
โอ้ไปไม่มีค่ะ ร้านเราไม่ขายนะคะ เปื่อยๆ
ไปเปื่อยไม่หาที่โรงเกลือจะเยอะเท่าไหร่ที่โรงเกลือจะไปเท่าไหร่พี่น้ำ
สามสิบสี่สิบ
เออแล้วก็ห้าสิบ
อ่า
อยู่ที่สภาพแต่ก็มีจะเปื่อยแต่นี่เราคัดแยกมาจากเปื่อยขาดใช่ป่ะ
ใช่ของเราจะไม่มีเกล็ดขาดนะคะ
อ่าถ้ามีเปื่อยขาดบอกด้วยเพราะว่า <laughs> อันพลาดจริงๆอ่าเอา
อืม
เฮ้ยนี่
เราขายงานคัด
ดีจี
ยี่ห้อครับเจนใบนี้ใครเอาไปขายก็จะคุ้ม
เน้นใบใหญ่ไม่มีตำหนินะคะ
สนใจโทรมาเลยนะ
เออของไม่ได้มีตลอดนะคะมันแล้วแต่รอบบางรอบอะไปแล้วของไม่สวยเราก็ไม่ได้คัดมานะ
คัดได้น้อยประมาณนี้
ใช่ คัดได้น้อยก็ส่งลูกค้าไม่ได้อีกเพราะมันน้อยเกินตัวเลือกมันน้อย
เออ บางทียืนอยู่หลังกล้องเอ๊ะทำไมพี่เปย์ฝ่ายจะพูดออกมาได้ มันติดอยู่ลำคอ คือไอ้น้องเปมันพูดไม่เก่งก็คือก็เลย
ยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่
หุ่นให้ เออแต่ขายขายขายนานแล้วพี่น้ำมาขายมานานแล้วประมาณนี้แต่วันนี้หลานเนี่ยคัดไปขายเราก็พาไปขายคัดหมดเหมือนลูกค้าทั่วไปที่ว่าเราทำคลิปอะไรประมาณนี้
มือใหม่หัดขับ
ใช่
อ่ะต่อรีวิวต่ออย่าไปใส่ใจ
รูปแบบโชว์รูปแบบเฉยๆว่าให้ดูว่าของเรามีแบบนี้นั้นใบใหญ่สภาพดีเราขายงานคัดอย่างเดียวงานเหมางานยกกระสอบเราไม่ได้ขาย
ร้อยเดียวค่ะ ปีกส่ง ร้อยเดียว ส่งขั้นต่ำสี่สิบใบขึ้นไปนะคะ อ่า มีหลากหลายรูปแบบกันเลยนะคะ ของเราไม่ขาดไม่เปื่อย ไม่มีตำหนิ
อืม
โคนค่ะ
มันจะล้มทับแล้วค่ะ
เยอะนะ
เยอะเยอะหลายหลายร้อยใบ
กระเป๋าสวยๆ อ่า อันนี้ก็เรียกหนังแก้ว
ใช่ค่ะแก้ว
อันนี้กระเป๋าหนังแก้ว
ร้อยเดียวทุกใบเลยนะคะ สามารถเอาไปขายได้ร้อยกว่าบาท
ใครจะไปขายสองร้อยสามร้อยก็ได้แต่มันจะขายขายสองร้อยสามร้อยมันจะไม่ได้ <laughs> ก็ขายเต็มที่ก็ร้อยกว่าบาทนะบางทีมันจะเร็วๆหน่อยฮะ ก็เห็นขายกันอยู่ร้อยกว่าบาท
ใช่ อ่า ของเราไม่มีตำหนินะคะ เปื่อยๆเราไม่ขายขาดๆเราไม่เอานะคะ เราสภาพดีค่ะ เอาไปขายต่อได้ ได้ราคา อันนี้งานหนังใบใหญ่ เน้นใบใหญ่นะคะ สามารถเอาไป ขายต่อได้ ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทพอ
ร้อยกว่าบาทพอใบใหญ่มันสามารถปล่อยง่ายไงขายง่ายใบใหญ่อะใส่เยอะ
อ๋อถ้าใบใหญ่มันจะขายง่ายเหรอเป้
ขายง่ายใส่ได้เยอะ
นะ
ใช่ค่ะใบใหญ่ขายง่ายกว่าใบเล็ก
ใบใหญ่มันจะขายง่าย อืมแต่ถ้าเออใบใหญ่มันขายง่ายกว่าใบเล็ก
ๆใช่
เออ ใบเล็กจริงๆก็มีเพราะใบเล็กก็จะมีส่งแต่ว่าก็ติดมาใช่ไหมข้างหลังอะ ไหนลองหยิบใบเล็กมาดูได้ว่าใบเล็กมีไหมสวยๆถ้าใบเล็กนี่จะส่งอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่เจ็ดสิบบาท
มีค่ะมี
เจ็ดสิบค่ะ
อ๋อใบเล็กแบบคัดเหรอ
ใช่เป็นงานคัดเหมือนกันนะไม่เปื่อยไม่ขาด
ไม่เปิดไม่ขาดเหมือนกัน
อ่า นี่ใบเล็ก
อ๋อมีอีกบนห้องก็มีอีก
ๆอ่า
อ๋ออ๋อมีเยอะแต่ว่านี่คือให้ดูตัวอย่างเฉย
อันนี้
ว่าจะเป็นสไตล์พวกนี้
เจ็ดสิบบาท
อันนี้ส่งเจ็ดสิบบาทนะคะ ใบเล็กๆแบบนี้
นี่คือร้านกระเป๋างานคัดพี่เป
ใช่
งานเอ่องานคัดของเปเปกระเป๋ามือสองแบบงานคัดสภาพมาใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่า นี่นะคะ อันนี้เราส่งเจ็ดสิบบาทนะคะ ใบเล็กแบบนี้ เป็นกระเป๋าสะพาย
ใส่
น่ารักน่ารัก
โทรศัพท์
ใส่โทรศัพท์
ใส่ตังค์
ใส่กระเป๋าตังค์ใส่โทรศัพท์ อ่า นี่เจ็ดสิบบาทนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ
บริเวณนี้จะขาดไหมไม่ขาดเรารู้รู้
ไม่ขาดเลยค่ะของเรา อ๋อ นี่คัดมาอย่างดีนะคะ ไม่ขาดไม่เปื่อย
สายหวานสายหวาน
สายหวานสายแบ๊วนะคะนี่ วัยรุ่นวัยรุ่น อ่า อ่า นี่นะคะ ใบเล็ก เจ็ดสิบบาท อันนี้ส่งเจ็ดสิบบาทนะคะ อ่า
อันนี้ใบเล็กอ่ะดูใบใหญ่จะหมดกองแล้ว อันนี้เท่าไหร่ก็สองร้อยกว่าใบแล้วป่ะ
สามร้อยค่ะ
ถึงป่ะถึงเรารวมใบเล็กด้วย ก็มีสวยๆกันเยอะเลยนะแผงมีพวงอ่ะเนี่ยสไตล์พวกนี้เป็นเป้นี่
อ๋อ อันนี้
อ๋อเป็นแบบนี้
อ่า เน้นใบใหญ่นะคะของเรา งานหนัง ไม่มีตำหนินะคะ อ่า อันนี้ ใบใหญ่ๆกันเลย อ่า ของเราใบละร้อยหมดเลยนะคะ ทุกใบอันนี้ใบใหญ่ร้อยเดียว ส่งขั้นต่ำสี่สิบใบขึ้นไป เน้นใบใหญ่นะคะ ไม่มีตำหนิไม่ขาดไม่เปื่อย อ่า อันนี้เป็นขนขน
คนคน
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง เอา
ถล่มมาแล้ว
ถล่มถล่ม
ถล่มทลาย
อ่ะ โอเคหมดกอเราก็แค่โชว์รูปแบบอ่ะดูใบนี้ใบ
อ่า
อ่ะ ปิดก็คือกระเป๋าส่ง อ่ะ
กระเป๋าส่งร้อยเดียว กระเป๋ามือสองร้านพี่เปนะคะส่งร้อยเดียวทุกใบต่างจังหวัดก็เลือกได้อย่างที่พี่เปบอกนะ สนใจอยู่ใกล้ๆก็มาคัดเองได้ถึงที่ ถ้าต่างจังหวัดก็วิดีโอคอลนะ add เป็นเพื่อนกันในไลน์เลยแล้วก็หยิบให้ดูทีละใบเลือกได้หมดทั้งกองเลยแล้วก็คุณจะพอใจว่าคุณจะชอบรูปแบบไหนนะเพราะของเรามันหลากหลายรูปแบบอยู่แล้ว รวมกระเป๋าหลายอย่างกระเป๋าแฟชั่นกระเป๋าเดินทางกระเป๋าช้อปปิ้งนะคะ
ก็จะเห็นเนี่ยจะเยอะมาก
ทุกรูปแบบเราส่งกันร้อยเดียวขั้นต่ำสี่สิบใบ คุณก็จะได้ราคาส่งไปแล้วนะ
อืม
เราก็จะเน้นใบใหญ่ไม่ขาดไม่เปื่อยเราไม่มีงานเหมางานยกกระสอบเราไม่ได้ขายเราขายเกรดคัดอย่างเดียวนะคะสนใจก็โทรสอบถามเบอร์โทรพี่เปได้นะคะ
เบอร์อะไรอ่ะ
ศูนย์หกสามศูนย์สามหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดสี่นะคะ
อ่าแล้วก็ให้เบอร์พี่น้ำสำรองมา
อ่าเบอร์พี่น้ำสำรองนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้าโทรเลยนะกระเป๋าไม่ได้มีบ่อยๆนะไม่ได้มีทุกรอบนะคะ
มีเป็นรอบ
อ่า สนใจก็โทรสอบถามได้เลยแม่ค้า friendly แม่ค้าใจดี
อืม
แม่ค้าไม่ดุโทรสอบถามได้เลย
อ่ะโอเคแค่นี้แหละสนใจก็โทรมาเลยแล้วกันนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
โอเค